สงกรานต์บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย
เทศกาลสงกรานต์ปีนี้ขอเชิญร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนบูรณะกุฏิสงฆ์และเสนาสนะภายในวัดณวัดเกาะลอยอุดมเอกธารามตำบลคุ้งกระถินอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีในวันที่ สิบสาม และ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้กำหนดการ วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีร่วมทำบุญตักบาตรอาหารข้าวหวานที่ศาลาการประเรียนในวันสงกรานต์วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีร่วมทำบุญตักบาตรอาหารข้าวหวานที่ศาลาการประเรียนในเทศกาลสงกรานต์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีทำบุญอัฐิให้กับบรรพบุรุษพระสงฆ์สวดมาติกาบังสุกุลเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเก้านาทีร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคีโดยพร้อมเพรียงกันเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีร่วมกันขอพรส่งน้ำพระและรดน้ำผู้สูงอายุเพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นอันเสร็จพิธี
โหหิวโหหิวโหหิวหาขบวนพระป่ามาจากแดนไกล
จึงขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนบูรณะกุฏิสงฆ์เปลี่ยนกระเบื้องหลังคาทาสีใหม่เพื่อนำปัจจัยมาพัฒนาวัดและบูรณะเสนาสนะภายในวัดที่ชำรุดทรุดโทรมจึงขอบอกบุญมายังท่านผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีกองละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทจะได้รับวัตถุมงคลอันล้ำค่าล็อกเก็ตหลวงพ่อเชยหนึ่งองค์หรือร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาติดต่อร่วมทำบุญได้ที่ท่านเจ้าอาวาสโทร ศูนย์ แปด สาม สอง สอง เจ็ด สอง สอง ห้า หนึ่ง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง สอง เจ็ด สอง สอง ห้า หนึ่ง
ตรุษสงกรานต์เรากลับบ้านเราเรามาเล่นน้ำกัน มารดน้ำดำหัวพ่อแม่ลุงป้านายาย
พระราชสิริวัฒน์เจ้าคณะจังหวัดราชบุรีธรรมยุทธประธานฝ่ายสงฆ์พระครูวิสุทธิพลยานเจ้าคณะอำเภอปากท่อโพธารามธรรมยุทธเจ้าอาวาสวัดเกาะลอยอุดมเอกธารามประธานจัดงานได้บุญมากล้นได้กุศลมหาศาลขอเชิญร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนบูรณะกุฏิสงฆ์และเสนาสนะภายในวัดณวัดเกาะลอยอุดมเอกธารามตำบลคุ้งกระถินอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีอย่าลืมวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเก้านาทีร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคีโดยพร้อมเพรียงกัน
สงกรานต์สงกรานต์สนุกสนานชื่นบานทั่วไทยรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ปะแป้งน้ำหอมคนไทยทำบุญปีใหม่ของไทยโบราณ